ชุมทางดาวทอง
ลิน อิงณรัตน์อนันทโรจน์พิธีกรพริตตี้ระดับประเทศที่คว้ารางวัลมาแล้วหลายเวที มาครั้งนี้เธอพร้อมจะปัดทุกคนให้ตกรอบ
เดี๋ยวได้รู้จักขาเลาะจอมพิวค่ะ
พี่
ฮะ
พอสองคนนี่เดินสวนกันพี่เคยเห็นรถสิบล้อสวนทางกันไหมพี่
ดังวูบ
ฟู
วูบ
สองคนนี้กินอาหารอย่างไหนทำไมมันถึงหุ่นเดียวกันวะเนี่ย
อาหารเม็ดค่ะ
อาหารเม็ด
ไม่ใช่แมวแนะนำตัวหน่อย
อิงนรัตน์อนันทโรจน์นะชื่อเล่นชื่อลินค่ะมาจากจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ทำงานอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เรียนด้วยรับงานร้องเพลงแล้วก็ทำงานอยู่ร้านถ่ายรูปค่ะ
ต้องบอกว่าแฟนคลับเยอะมาก
จริงเหรอ
ใช่
คุณมีแฟนคลับยังไงสายออนไลน์หรือสาย
เยอะมาก
ก็เป็นรุ่นประมาณป่าเทพเนี่ย
ทำไมอ่ะ
60 พลัส
นี่ก็ยังชอบเลยป๋าเนี่ยรุ่นนี้ก็ยังเห็นนะยังชอบเลย ชอบอย่างนี้ดีมันเหมือนอยู่กับฟูกอ่ะ
แล้วเห็นพี่เขาร้องไปเมื่อกี้เรากลัวไหมคะ
กลัวอยู่เหมือนกันนะ
กลัวอะไรกลัวอะไร
ไม่ใช่ลูกพูดเรื่องเพลงนะเรื่องหุ่นน่ะกลัวเขาไหม
พอกันค่ะ
พอกัน
เอาละเรามาดูกันดีกว่า
ค่ะ
นักร้องอาชีพเหมือนกัน
ใช่
จะร้องเพลง
ผู้สาวขาเลาะค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้มาอ่ะอ่ะเฮ้ เอาแค่ผู้สาวขาเลาะบ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้อยู่ การบอกกันบ้านบ่เคยมีก็สอบสิออกบทแดงบ่ฮู้แต่ วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญบ้านใด เฮ้เฮ้อะ เพียงแค่จอบแนมซ่อมเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง หัวอายมีเขาน้องก็สิมอคอแข็งบ่อาจสิไปแย่ตัวน้องขอสแตนบายว่ามาซ้อมเบิ่งอยู่เนื้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่ได้ก็มาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลา อยากเป็นผู้สาวอาย เฮ้เฮ้วู้ อะ เฮ้เฮ้ บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่ฮู้อายนั้นคิดจังใด ติดรอยังพอแก่ใดแต่ติดใจอายน้องไปบ่เป็นจะเป็นจังใดนอใบปริญญาหูแต่ว่าเอามายากเย็นหลับตาลงยังคงฝันเห็นเป็นเพียงนาย ซ้อมเบิ่งอยู่เนื้อถ้าหากว่า เธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ ฝ้าวเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลา ซ่อมบึงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ ฝ้าวเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลา อยากเป็นผู้สาวอาย เฮ้ ผู้สาวขาลาว่าไงคะ สิสมัยบ่ เฮ้เฮ้เฮ้อะมา
อาจารย์ว่าไงครับ
อาจารย์
ความสามารถของน้องนี่เยอะมาก จริงๆเนี่ย ยังไม่ได้ เห็นความสามารถเต็มๆของเขาแต่เพียงนี้เพียงเดียวยังเอาไม่อยู่
จะบอกว่า ทั้งน้องคนนี้แล้วก็น้องคนนั้นสองคนเป็นคนที่มีของทั้งคู่เลยพี่นกคะขอตังค์ทำอัลบั้มให้สองคนนี้เป็นดูโออ้วนๆสักคู่ได้ไหมคะ มันจะเลิศมากเลยนะคะสนับสนุนค่ะอัลบั้มคู่เลยค่ะอาจารย์หมูว่ายังไงจัดเพลงมา
เห็นด้วยนะครับแต่ลีลายังน้อยไปนิดนึงนะแต่กำลังเสียงสุดยอด
เสียงดีแต่ลีลาไม่ดี สรุปโดยรวมนะ
เสียง50ลีลา
สำเนียงซุ้มเสียงของหนูมีพลังเสียงร้องได้ชัดถ้อยชัดคำและอีตอนกรี๊ดขึ้นสูงก็แหมไปได้รอดรู้สึกว่าดีก็ขอให้
ก็มาเต็มนะฮะแต่ว่ามัน พลังมันออกมาพอเวลาเต็มมากๆมัน control ไม่อยู่นะฮะอาจจะต้องเติมอีกเล็กน้อยนะครับมีของนะฮะครับผมขอบคุณมากครับ
พี่ดาวค่ะ
น้ำหนักไม่ได้เป็นอุปสรรคนะคะในการร้องเพลงและในการแสดง แต่ว่าช่วงร้องเนี่ยช่วงเสียงสูงเสียงกรี๊ดเสียงอะไรของหนูดีหมดนะคะแต่ว่าให้คุมโทนเสียงต่ำเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราร้องไปด้วยเต้นไปด้วยลองไปฝึกมาด้วยนะคะตรงนี้นะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
เอาละ โปรโมทอะไรครับตัวเองเชิญเลยครับ
ค่ะติดต่องานก็ได้ที่ Facebook ลินอุทัยธานีนะคะอิงนรัตน์อนันทโรจน์นะคะค่ะแล้วก็ขายแซนด์วิชค่ะทำเองเป็นแซนด์วิชทำเอง
ขายที่ไหน
เช้าตลาดสดหนองฉางนะคะตั้งแต่
ที่ไหนคะหนองฉาง
จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ขายตั้งแต่6 โมงเช้าถึง7 โมงเช้านะคะ
โอ้ขายนานนะครับ
ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียวเพราะว่าหลังจาก7 โมงเช้าก็ต้องเข้าทำงานร้านประจำต่อใช่